สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับ สำหรับวันนี้ครับเช้าวันอังคารวันที่ 8 มีนาคมนะครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะดุเดือดพอสมควรนะครับสำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับสังเกตนะครับจากดัชนีตลาดหุ้นทุกที่นะครับปรับลดลงอย่างน้อย 2% กันหมดนะครับผมเยอรมัน 30 นะครับผมดัชนีหุ้นในยุโรปก็ยังเป็นตัวเดิมที่ได้รับ sensitive จากเรื่องนี้สูงที่สุดนะครับผมลบไป 3.9% นะครับผมสำหรับดัชนีเยอรมัน 30 นะครับ สินค้าตัวที่ 2 ที่น่าสนใจจะเป็นน้ำมันนะครับน้ำมันเมื่อวานตอนเช้านะฮะผมน่าจะเล่าไปแล้วว่ามันเปิดโดดไปบริเวณ 140 นะครับผมน้ำมันเริ่มมีการแบบว่าลงมาปิด gap นะครับผมแต่จริงๆ gap เขาก็ค่อนข้างกว้างนะจากช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมตอนนี้ก็กำลังทำ pattern กราฟอยู่อ่ะขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งอ่ะตอนนี้เรามาปิด gap แบบ gap ด้านล่างนี้ไปแล้วนะครับผมช่วงนี้นะฮะน้ำมันก็ดูจากปัจจัยพื้นฐานแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าใครที่กำลังเทรดน้ำมันอยู่ตอนนี้จะต้องมีติดตามประเด็นอะไรบ้างนะครับมันมีประเด็นอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับผมสรุปให้สั้นๆตอนเริ่มคลิปเลยคือ demand ในการใช้น้ำมันมีแนวโน้มจะลดลงนะครับผมหลังจากที่ ตลาดหุ้นและสัญญาณหลายๆตัวนะครับผมส่งสัญญาณนะครับว่าน่าจะมีสัญญาณเศรษฐกิจพักตัวหรือ recession นะครับผมในอนาคตอันสั้นนี้นะครับผมก็ตีว่าเราว่า3เดือน6เดือนเนี่ยมีโอกาสครับไม่ใช่3เดือน6เดือน ในเวลา6เดือนเป็นต้นไปนะครับผมก็คือช่วงหลังประมาณ Q3 ไปแล้วนะฮะ Q3 Q4 นะครับมีโอกาสที่จะเจอภาวะ recession นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนี้มี2เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับตลาด Forex เองนะครับผม ตลาด Forex เองหลังจากที่สกุลเงินดอลลาร์แข็งค่ามาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมโดยเฉพาะยูโรนะครับที่มีการอ่อนค่าแบบมีนัยสำคัญนะครับผมถ้าทุกท่านได้มีโอกาสได้ดูชาร์ตยูโรนะครับผมจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย time frame 4 ชั่วโมงครับผม ยูโรเนี่ยลงดิ่งลงมาบริเวณราคาต่ำสุดในรอบ2ปีเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้นะฮะจะเป็นช่วงเวลาราคาประมาณ 2020 แล้วนะครับผมถือว่าเป็นราคาที่ต่ำมากๆนะฮะแต่ถ้าวันนี้คุณฟังจบคุณจะรู้ว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่นะครับผมที่จะรีบอัดหลอดหนักๆในการซื้อยูโรตอนนี้โอเคในระยะสั้นมันมีทรง pattern chart ที่น่าสนใจในการดูครับเดี๋ยวจะมีรายการ Idea Trade นะครับผมมาสรุปวิเคราะห์ชาร์ต AU กับ EU ให้ฟังนะครับผม ภาพของยูโรตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของวิกฤตต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นคือสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปภาพรวมค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับ สุดท้ายครับสัญญาณที่เกิดขึ้นมาตัวที่3ครับผมคือ spread ดอลลาร์ spread ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ2ปีกับ10ปีนะครับผมเคยเล่าให้เมื่อวานให้ฟังไปเมื่อวานนะครับผมว่าถ้ามันลงมาต่ำกว่าศูนย์นะจะเป็นสัญญาณที่เรียกว่า invert ที่เป็นสัญญาณบอกถึงโอกาสที่จะเกิดวิกฤตในอนาคต1ปีข้างหน้านะครับผม 1-2 ปีข้างหน้า ล่าสุดครับ spread ตัวนี้นะครับผมจากเมื่อวานบริเวณเกือบเกือบ 0.3 นะครับลงมา 0.2% แล้วนะครับค่อนข้างที่จะเร็วและทำให้ตลาดกังวลเรื่องนี้เร็วกว่าปกติ สังเกตนะครับ spread นะครับผม 0.2 นะครับตลาดหุ้นยับกันทั่วหน้าเลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเอาล่ะมาลองดูกันดีกว่าว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนอกจากเรื่องของ price นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมมีประเด็นรัสเซียยูเครนนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับการเจรจารอบที่3นะครับผมก่อนที่จะมีเจรจารอบที่3ขออนุญาตอันนี้ก่อนครับผมก่อนหน้านี้ครับผมทุกท่านน่าจะได้ติดตามข่าวทางเราไปอยู่แล้วนะฮะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการประเทศต่างๆนะครับมาประกาศเขตห้ามบินนะครับมาประกาศเรื่องคว่ำบาตรต่างๆร่วมคว่ำบาตรกับรัสเซียด้วยนะครับผมล่าสุดนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้รัสเซียออกมาบอกว่าเฮ้ยประเทศที่มีการประกาศมาตรการต่างๆเหล่านี้ถือว่า ต้องการมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยต้องการมีส่วนร่วมในความขัดแย้งทางการทหารครั้งนี้ด้วยใช้คำนี้แล้วกันนะครับผม military นะฮะ ล่าสุดเปิดชื่อมาแล้วนะครับ17ประเทศนะครับผมที่มีการกระทำการ ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียนะครับผมก็จะเป็นประเทศต่างๆที่เปิดตัวกันไปก่อนนะครับสิงคโปร์นะครับแถวบ้านเราก็มีด้วยนะครับผมไต้หวันนะครับเช่นเดียวกันนะครับผม จริงๆก็เป็นโจ๊กอยู่นะเรื่องไต้หวันนะเดี๋ยวมีโอกาสก็ลองมาคุยกันในกลุ่มแล้วกันนะครับผมสำหรับกลุ่มลูกค้านะครับสังเกตนะครับทุกประเทศตรงนี้นะครับเป็นประเทศที่ทางปูตินได้ประกาศไว้แล้วว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับ แสดงตัวไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียยังไม่ได้ประกาศสงครามนะแค่เป็นเหมือนเป็นการมาบอกเฉยๆว่าจุดยืนทางการทูตกับ17ประเทศเหล่านี้เขาถือว่าอยู่ตรงกลางๆออกไปทางติดลบนิดหน่อยนะครับผมถ้าใครเคยเล่นเกมแนวนี้มานะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการเจรจานะครับของรัสเซียกับยูเครนนะครับ การเจรจารอบที่3ครับผมคุณดิมิทรี เปสคอฟนะครับผมโฆษกนะครับของทำเนียบเครมลินนะครับได้ออกมาเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับผมว่าเงื่อนไขในการหยุดโจมตีของรัสเซียกับยูเครนตอนนี้มีอยู่ประมาณ4ข้อด้วยกันนะครับเรื่องที่1นะครับยูเครนจะต้องหยุดปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดและวางอาวุธทั้งหมดลงนะครับผมเรื่องที่2นะครับผมยูเครนจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผมเพื่อประกาศตัวเองความเป็นกลางและจะไม่เข้าร่วมกับหน่วยองค์กรต่างๆเช่น NATO หรืออะไรเขาไม่ได้พูดเช่นนะเขาบอกว่าจะไม่เข้าร่วมกับหน่วยงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอื่นๆนะครับผมจะวางตัวเป็นกลางนะครับผมอย่างที่3ครับผมคือยูเครนจะต้องยอมรับรัฐไครเมียให้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียครับผมและอย่างที่4อย่างสุดท้ายครับ ยูเครนจะต้องยอมรับการประกาศเอกราช2รัฐไปนะครับผมเรื่องลูฮันส์กับโดเนสนั่นเอง นี่คือเงื่อนไขที่ทางเครมลินได้เปิดเผยออกมานะครับผมในการเจรจาไม่ได้เปิดเผยในการเจรจาในการเจรจาเนี่ย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือต่างฝ่ายต่างบอกว่ามีความคืบหน้านะครับแต่ว่าสีหน้าของทางฝั่งรัสเซียเนี่ยครับผมออกไปในทางผิดหวังว่าไม่ค่อยได้มีความคืบหน้าอะไรเท่าไหร่หรอกนะฮะในการเจรจารอบนี้นะครับผมก็มีการคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวระเบียงมนุษยธรรมนะครับผมเปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับ ผู้บริสุทธิ์นะครับสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ต่อสู้รบได้นะครับผม ก็ก่อนหน้านี้ได้เคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะครับผมที่บริเวณเมืองมาริโอโพลนะครับผมซึ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกันซึ่งผมจะไม่ตัดสินนะว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังนะครับเรื่องนี้มีคนอื่นที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่านะครับ เขาก็มีการตกลงกันครับผมแต่ว่าเงื่อนไขทางรัสเซียเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพยายามบอกให้ ยูเครนเนี่ยจัดตั้งพื้นที่อพยพได้นะแต่จะอพยพไปที่รัสเซียนะครับจะไม่ให้อพยพไปยูเครนก็คือไม่ให้หนีนั่นแหละนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเลือดร้อนกันพอสมควรนะครับผมสำหรับการเจรจารอบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตของทางฝั่งรัสเซียหลักๆนะครับผมสุดท้ายครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติเมื่อวานที่ผมเล่าไปเรื่องเกี่ยวกับการระงับท่อส่งยามาลยุโรปนะครับผมวันนี้นะครับผมเพจ Reporter Journey นะฮะได้มีการทำภาพกราฟิกมาให้แล้วเมื่อวานผมหานานมากผมหาไม่เจอนะครับท่อนี้นะครับที่มีการปิดไปคือท่อที่วิ่งตรงจาก ทางรัสเซียนะครับผ่านโปแลนด์ไปเยอรมันนะครับผมท่อนี้นะครับไปที่มอลนาวนะครับส่วนท่อที่เขากำลังจะมีการย้ายมาใหม่ก็คือจะย้ายมาให้ผ่านทางยูเครนแทนนั่นเองนะฮะ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอีกเรื่องนึงนะครับผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางสหรัฐนะครับผมแอนโทนีบลิงเคนนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับผมในรายการนะครับผมว่าทางสหรัฐเนี่ยก็กำลังมีแผนนะครับผมที่จะระงับการนำเข้าน้ำมันทั้งหมดจากรัสเซียนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับเขาก็พยายามบอกว่าทางยุโรปก็แบนๆด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าทุกท่านกำลังเห็นภาพกราฟิกนี้อยู่นะครับยุโรปนะครับกำลังพึ่งพาแก๊สธรรมชาติจาก รัสเซียมากที่สุดเลยนะครับผมหลังจากที่ทางแอนโทนีบลิงเคนได้ออกแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ไปนะครับผม ไม่นานนะครับไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ Chancellor ของเยอรมันนะครับผมผู้นำประเทศนะฮะก็ได้บอกว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้มีการ impose ไม่ได้มีการเรื่องเกี่ยวกับการระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าทางยุโรปเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ค่อนข้างที่จะกดดันฮะ ขออภัยครับค่อนข้างที่จะกดดันนะครับให้น้ำมันไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้เพราะว่าการแบนเนี่ยก็จะมีแค่การแบนที่สหรัฐนะครับที่ผมอ่านมานะครับมีนักวิเคราะห์นะฮะต่างประเทศหลายเจ้านะครับมองว่าการแบนรอบนี้จะเป็นการแบนที่ทำให้น้ำมันไปถึง130ไปถึง150ได้ไป300เหรียญได้นะครับผมแต่จริงๆผมอยากให้ดูภาพนี้ก่อนครับผม ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมดูเมื่อเช้านะฮะ อเมริกานะครับผมมีการนำเข้าน้ำมันดิบนะครับผมจากรัสเซียเพียง 0.4% เท่านั้นเอง ดังนั้นการประกาศแบนของทางสหรัฐเนี่ยแทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดน้ำมันจริงๆเลย คนที่เราจะต้องติดตามจริงๆคือทางฝั่งยุโรปครับผมนักลงทุนครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องติดตามนะครับผมหลังจากที่มีการประกาศแบนไปนะครับ โอเค เอาล่ะสำหรับ part แรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับการรัสเซียยูเครนนะครับผมก็ถือว่าเคลียร์ไปแล้วนะก็คือมีการเจรจากันนะครับเปิดเงื่อนไขแล้วนะครับผมซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเอาจริงๆก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ต่อนะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดไพ่ใบแรกมาแล้วนะครับผมทางรัสเซียนะครับผม ประเด็นที่2ครับผมเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะฮะหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาแพงแบบนี้นะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับคือเรื่องของค่าแก๊สธรรมชาติที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อต้นทุนการใช้ชีวิตของสหรัฐนะครับผม สำนักสถิติของสหรัฐครับผมได้มีการประเมินไว้นะครับผมว่า ทางกลุ่มขออภัยนะครับทางกลุ่มนักวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์นะครับผมได้มีการไปทำการสัมภาษณ์นะครับไปลองสอบถามประชาชนทั่วๆไปดูนะครับผมผลปรากฏว่านะฮะ การที่น้ำมันปรับตัวขึ้นประมาณนี้นะครับผมเริ่มมีผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วนะครับผมมีประมาณ1ใน3นะครับของกลุ่มผู้ใหญ่นะครับผมที่บอกว่ามีการขับรถน้อยกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับผมหลังจากที่โดยให้เหตุผลนะครับผมว่าที่ออกจากบ้านน้อยลงเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมันแพงนะครับเริ่มมีผลต่อเศรษฐกิจแล้วนะครับผมประเด็นนี้กำลังจะบอกอะไรเราครับผมประเด็นนี้กำลังจะบอกแล้วว่าน้ำมันที่ขึ้นมาตอนนี้ครับผมกำลังจะส่งผลให้วิกฤตเศรษฐกิจมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ demand ของน้ำมันมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับในขณะที่ supply นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีแต่ตัวเลขที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะจากประเด็น recession ที่มีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยเงินเฟ้อที่สูงแบบนี้เนี่ย ถ้าเฟดนะครับผมในการประชุมสัปดาห์หน้านะครับยิ่งจะมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นการซ้ำเติมให้ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตัวที่ underperform สินทรัพย์อื่นๆแบบสมบูรณ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับเทรดเดอร์ที่ต้องการที่จะเทรดตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นต่างๆทั่วโลกนะครับพยายามปรับ bias มาอยู่ทางฝั่งที่มีโอกาสที่จะเกิด recession นะครับจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่านะครับผมสุดท้ายครับขออนุญาตเล่าภาพเกี่ยวกับตลาดน้ำมันตอนนี้หน่อยครับผมตอนนี้มันมีประเด็นเข้ามาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับเรื่องน้ำมันนะครับผมเอาละฮะประเด็นที่1เรื่องน้ำมันครับผม สงครามรัสเซียยูเครนนะครับตอนนี้เรื่องรัสเซียยูเครนเนี่ยน้ำมันที่ทะยานขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะรับรู้ประเด็นเรื่องนี้ไปพอสมควรแล้ว สิ่งที่จะทำให้น้ำมันขึ้นต่อได้ก็คือประเด็นเรื่องที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับคือเรื่องของการแบนน้ำมันนะครับจากทางฝั่งยุโรปซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ได้นำเข้าแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียเนี่ยก็หาที่อื่นนะครับที่ขายน้ำมันอยู่ได้ยากเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะฮะจะเป็นประเด็นที่อาจจะดันน้ำมันขึ้นไปได้ถ้ามีการกดดันต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับผม เมื่อวานนะครับมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการปิดแท่นขุดเจาะในลิเบียนะครับผมอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่สามารถดันน้ำมันขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับ ผมเอาข้อมูลรายงานจาก Baker Hughes นะครับผมเป็นข้อมูลแบบสำรวจเป็นบริษัทเอกชนนะครับผมที่ให้บริการเกี่ยวกับ service บริการต่างๆเกี่ยวกับ บริษัทเรื่องเกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำมันนะครับผมภาพนะฮะที่ออกมานะครับผมกลายเป็นภาพนี้ครับผมนักลงทุนครับ แท่นขุดเจาะน้ำมันนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมมีการลดลงนะครับในแคนาดากับอเมริกานะครับผมแต่ถ้าเราเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับปี 2021 นะครับแท่นขุดเจาะน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ200 กว่าแห่ง 300 กว่าแห่งนะครับผมโดยเฉพาะในอเมริกานะครับผม ในขณะที่แท่นขุดเจาะน้ำมันครับมีการจำนวนปรับตัวเพิ่มขึ้น 200 แห่งนะครับในขณะที่นะฮะแก๊สนะครับเพิ่มขึ้น 38 แห่งเหมือนกันนะครับภาพนี้กำลังบอกอะไรเราภาพนี้กำลังบอกเราว่าในขณะที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมแท่นขุดเจาะเนี่ยอาจจะลดลงไปหน่อยไม่ได้โตเร็วขึ้นกว่าเหมือนในอดีตนะครับผม แต่ว่าอาจจะดำเนินการนะครับเต็ม capacity แล้วนะฮะแต่ถ้าเราเทียบกับปีที่ผ่านมาครับผม 2020 ครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเลขรอบนี้ถือว่า supply น้ำมันมันกำลังเข้ามาแล้วนะถ้าใครกำลังรอดูเรื่อง shale oil อยู่นะครับผม ก็แท่นขุดเจาะครับผมถ้าเราดูภาพทางขวาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ 2020 ถ้าใครจำกันได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่น้ำมันติดลบนะครับผมก็เลยมีการปิดแท่นขุดเจาะไปเยอะ นะครับในขณะที่ช่วงหลังมาเนี่ย ตัวเลขกำไรขาดทุนตัวเลขราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มเพิ่มนะครับตัวเลขแท่นขุดเจาะน้ำมันก็เริ่มเพิ่มแล้วนะครับ supply น้ำมันเริ่มเพิ่มแล้วนะครับประเด็นสุดท้ายเรื่องน้ำมันนะครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอิหร่านนะครับผม เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าถ้าสหรัฐนะครับกับอิหร่านสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับสนธิสัญญานิวเคลียร์ได้นะครับจะทำให้น้ำมันจากอิหร่านเนี่ยครับผมที่โดน sanction อยู่ สามารถเข้ามาตลาดนี้ได้และช่วยกด ราคาน้ำมันลงได้นะครับเพิ่ม supply จากฝั่งตะวันออกกลางนั่นเองนะครับผม ถึงแม้ว่ารัฐมันอาจจะไม่ได้เพียงพอกับน้ำมันรัสเซียก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับผมอย่างน้อยจำนวนตัวเลขน้ำมันที่สามารถส่งออกได้เนี่ยมันอยู่ที่ราวๆ 2.5 ล้านบาร์เรลก็สามารถที่จะ บรรเทาราคาน้ำมันที่สูงขึ้นประมาณนี้ลงไปได้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องรัสเซียยูเครนนะครับเรื่องกังวล recession นะครับผมที่เริ่มส่งผลต่อ demand น้ำมันเริ่มลดลงนะครับผมและ supply น้ำมันเริ่มเพิ่มขึ้นภาพหลังจากนี้จะเป็นอย่างนี้ครับภาพหลังจากนี้เราอาจจะเริ่มเห็นนะครับผมหุ้นปรับตัวลงหนักมากนะครับแล้วน้ำมันก็ค่อยๆปรับตัวลงจากสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้รุนแรงไปกว่านี้ผมย้ำนะครับสถานการณ์อาจจะไม่ได้คลี่คลายแต่ไม่ได้รุนแรงไปกว่านี้นะครับ supply ก็เพิ่ม demand ก็ลดนะครับอาจจะทำให้น้ำมันค่อยๆมีโอกาสปรับเทรนได้ก็แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันจะหักวันนี้นะครับแค่บอกว่ามีโอกาสปรับเทรนได้ในช่วง3เดือน6เดือนข้างหน้านะครับก็รอติดตามตัวเลขเหล่านี้ไว้แล้วกันครับ ถ้าน้ำมันเริ่มลงนะครับผม ก็อาจจะมีโอกาสให้หุ้นหลังจากนั้นมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาได้แต่ระยะสั้นหลังจากนี้ครับผม น้ำมันที่ราคาแพงแบบนี้ทำให้เงินเฟ้อขึ้นเงินเฟ้อขึ้นทำให้เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยและอาจจะกดดันตลาดหุ้นในระยะ 1-3 เดือนจากนี้ออกไปได้นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับธีมการเทรดช่วงนี้ครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเทรดมีกำไรกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ